เอาไป
งัวเจ็บท้องออกลูกพี่น้อง แม่ใหม่โอ้ยอืด อืด อืด อืด
อืด
คนกะลุ่นซอยพี่น้องเอ้ยคนกะลุ่นซอย
อืดเอา เอาอืดเอา
อ
อืดืเอา
ด
เออ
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 เออ ถุงเงินถุงเงิน
กำลังขาโพ มือนั้นตัวหนึ่ง้
ออกแล ว
มือนั้นอีกตัวหนึ่งมือก้อนนี่ นี่แม่สุดท้ายปีนี้แหละนี่ ที่นอนอยู่นี่
สิออกอีกแล้วสิออกอีกแล้วนี่
หา เบิดแล้ว
ยังแม่ใหญ่
รอปีหน้า
ยังแม่ใหญ่อีกแม่นั่น
ปีนี้นะหา
อืดอ่ะอืดอืดดีละ
เศร้าเมื่อยที
ยังออกผืดเถอะเยอะ เบงลูกเบงเบง เบง หมูกับมาอ้อเต็มอยู่ อุ้ยอ่ะฝรั่งไหม อ่ะฝรั่งหน่อย
อืม
<laughs> คือฝรั่งแห้งเลย
อืม
อ่ะน้องมันนี่น้องมันนี่เอ้ย ตาเขาก็คือฝรั่งดังเขา ตัวนี้หยังเจ้าของ ซาโลเลกับอีหยังนี่แม่ถุงเงินนี่ พอพันไหม กำแพงแสน
แพงแสนต่อกำแพงแสน
โอ้กำแพงแสนต่อกำแพงแสน แม่นี่ลูกกำแพงแสนพี่น้อง โอ้ทรมานแทนงัวเด้อืด อืด อืดเบงลูกเบงเบง เบงลูกเบง อืดเจ็บแต่คืนนี่มั้งนี่
มันเจ็บมือเศร้ามันเจ็บบ่ร่นเจ็บเตือนจริงๆอืด
อืด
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 ถุงเงินเนาะ
เอาถุงเงินเอาอืด ลูกเห็นหยังลูก
เจ็บเนาะ มันก็จะอยู่จะเศร้าเนาะ
เจ็บบ่เป็นไตอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยน่าสงสารงัวแต่น้อ อืด อืด อืดลูกอืด อืด อันลูกขึ้นแล้วว่าออกง่ายได้นี่ นอนลงนอนลง อีนางงามเพิ่นสงสารน้องวะนี่ นางงาม สงสารน้องบ่เอ้า เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจเร็ว เป็นกำลังใจเร็ว นี่แหละ ลูกลา ลูกลาท้ายปีหกสามพี่น้องพี่น้อง มีไงสำรวยนี่ก็ว้าวพิษเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอย่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ เว้าไปเว้าไปมันก็ขัด นั่น เขาไปคืนอีกล่ะ ย่ามเจ็บพุ่นตีสิออกเนาะ สู้เด้อถุงเงินเอ้ยสู้เด้ออีหล่าเอ้ย แหงแต่เจ็บก็แหงแต่ไปของเสื่องเนาะสูโอ้ยคนก็แหงแต่เจ็บอืด อืด อืด อืด
ออกมาไหมล่ะให้แม่เจ็บยังด้นเถอะ
ออกมาออกมาลูกออกมา
ให้แม่เจ็บยังด้นเถอะออกมาเลย
ออกมาออกมา
เอาดังออกมาเอาดังออกมา
ถอยมาพี่ลูกถอยมาพี่ ถอยมาพี่เร็ว เงินเงินเอ้ยเงินเงินไอ ถุงเงินเอ้ยถุงเงิน ถุงเงินเอ้ยถุงเงินมาพี่มันแม่นของติเท่า เจ็บไรก็สิของที่มาทางพี่มาทางพี่ลูกมาทางพี่ มัดเสือกเกี่ยวคองละว่านั่น เจ็บท้อง คันแม่นคนก็สิฮ้องเลยพี่น้องเอ้ยงัวก็นะทางนั่งงือกงือกอยู่เบิ่งน้ำตาเขาไหลเบิ่ง โอ้ยสงสารเนาะเจ็บจนฮ้องไห้ อดทนลูกอดทนอดทนถุงเงินอดทน ถุงเงินอดทนอืดเอาเบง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  เบงเร็ว เจ็บจนน้ำตาแตกน้ำตาแต้นพี่น้องเอ้ย งัวเขาก็ทรมานคือกันกับคนนี่ล่ะ บอกว่าได้ก็เสียงงือกงือก เอาอดทนลูกอดทน เมงเมงเมง นั่นพากันไปเลี้ยติถุงทองไปเลี้ยน้องเลี้ยพี่ตินั่น เจ็บจนไห้ น้ำตาไหล สัตว์บ่หูปากคันแม่นคนก็สิว่าซอยแหน่ซอยแหน่แหละพี่น้องเอ้ย